สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เปิดพบคลิปนี้โดยบังเอิญหรืออาจจะด้วยแรงดึงดูดจากจักรวาล วันนี้เป็นการอ่านไพ่แบบ random พลังงานสำหรับเรื่องความรักโดยเฉพาะ ซึ่งคลิปนี้จะครอบคลุมทั้งคนโสด คนมีคู่ และคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เราจะมาสุ่มไพ่สามใบเพื่อเปิดพลังงานช่วงนี้ดูกันว่า จักรวาลต้องการจะสื่อสารอะไรกับความรักของคุณบ้างนะคะไพ่ที่ได้ The Lover กลับหัว Eight of Cups และ The Star พลังงานรวมของไพ่ทั้งสามใบนะคะ ช่วงนี้ความรักคุณอาจอยู่ในช่วงที่หัวใจลังเลสับสน หรือรู้สึกไม่มั่นคง ไพ่บอกว่าจักรวาลกำลังผลักดันให้คุณปล่อยในสิ่งที่ไม่ชัดเจน เพื่อเปิดทางให้พลังงานใหม่ที่ดีกว่าเดินทางเข้ามานะคะสำหรับคนโสด ไพ่ The Lover กลับหัวบ่งบอกว่า อดีตอาจยังคงติดค้างในใจคุณ หรือคุณอาจรู้สึกลังเลไม่แน่ใจว่าจะเปิดใจอีกครั้งดีไหมไพ่ Eight of Cups บอกว่าคุณกำลัง อยู่ในช่วงที่ออกจากความเจ็บปวด หรือความจำบางอย่าง และแม้จะยังไม่เห็นอนาคตช่วงข้างหน้า แต่คุณกำลังอยู่บนเส้นทางแห่งการเยียวยา และไพ่ The Star เป็นสัญญาณที่ดีมาก บอกว่าจักรวาลกำลังเตรียมโอกาสใหม่ให้กับคุณ คนที่มีความหวังความจริงใจและพร้อมจะสร้างอนาคตร่วมกันกำลังจะเข้ามาหาคุณ คำแนะนำนะคะ เชื่อในกระบวนการของจักรวาล ยิ่งคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่ พลังงานของคนที่เหมาะสมจะยิ่งใกล้เข้ามาหาคุณทุกทีค่ะ ต่อมาเรามาดูสำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ อาจมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือยากที่จะยังไม่อยากพูดกันตรงๆไพ่ The Lover กลับหัว สื่อถึงการขาดความเข้าใจกัน หรืออาจมีการลังเลในความสัมพันธ์ Eight of Cups บอกว่า คุณหรือคนรักอาจมีความรู้สึกหนีจากความจริงอยู่บ้าง หรือบางคนอาจรู้สึกว่าไม่สามารถเติมเต็มกันได้เหมือนเดิม แต่ไพ่ The Star บอกว่า ยังคงมีความหวัง ความรักครั้งนี้ยังไม่จบ ยังสามารถเยียวยาได้ถ้าทั้งสองฝ่ายพร้อมเปิดใจและฟังกันจริงนะคะ คำแนะนำความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นกำแพง ลองกลับไปที่เหตุผลแรกที่รักกัน และพูดคุยด้วยหัวใจกันอีกครั้งนะคะ สำหรับที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไพ่ The Lover กลับหัว บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ยังไม่เลือกสักที หรือมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ไพ่ Eight of Cups แสดงถึงความรู้สึกล้าและเริ่มคิดว่าจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้ดีหรือไม่ และไพ่ The Star คือความหวังและโอกาสใหม่ ขอเพียงคุณกล้าที่จะวางสิ่งที่ไม่แน่นอน เพื่อเปิดประตูใหม่ให้กับหัวใจของตัวเอง คำแนะนำ ความรักที่แท้จริงจะไม่มีวันทำให้คุณรู้สึกต้องรอคอยโดยไม่มีทิศทาง อย่ากลัวที่จะปล่อยวาง เพราะจักรวาลมีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่เสมอค่ะ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณมาอยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ จักรวาลกำลังจะส่งสัญญาณให้คุณได้กล้าตัดสินใจเดินหน้าและความรักตัวเองให้มากขึ้น ความรักที่ดีจะเริ่มต้นจากภายในก่อนเสมอ ขอให้คุณมีความรักที่งดงาม เติบโตและเต็มไปด้วยพลังบวกนะคะ หากคลิปนี้สั่นสะเทือนหัวใจคุณฝากกดติดตามและส่งต่อพลังงานนี้ให้คนที่คุณรักด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านที่พบคลิปนี้โชคดีมีความสุข ร่ำรวยสมหวังสมปรารถนาทุกประการ สวัสดีค่ะ